ยัง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในเจาะลึก WITCHOAR ซึ่งคำถามคือ
มีคนอยากรู้ว่ากิดิมรู้ได้ยังไงว่าควรให้กิโมริสโตนเจตอนไหน เพราะว่าถ้าพูดถึงการแบบทำนายได้แต่จริงแล้วคนที่ใช้สายกับทำนายได้อย่างโฮโนโรอูดอะไรอย่างเงี้ยมันคือคุณคาเนเชียนไม่ใช่หรอ
คือความจริงแล้วอาการที่ว่าจะรู้ได้ยังไงว่ากีดิมให้กีดิมตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องอ่านใน The Journey of Jay Scot เพราะมันจะมีการบอกกระบวนการไว้นะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยคนที่ทำการ
ว่า
จริงๆแล้วเจอ่ะคือเจคนก่อนเนี่ยมันเก่งมากน้องคือจริงๆแล้วถ้าหาให้พี่ตอบจริงๆเลยอ่ะคนที่ทำการทำนายและคาดการณ์ว่าจะต้องใช้ไอ้กิมโมริสโตนตอนไหนอ่ะคือเจคนก่อนค่ะ
มันเมฟขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ว่าคนที่สอนการใช้โฮโนรุให้เจคนก่อนอ่ะคือคุณคาเนเชียน
อ่า
มันก็เลยทำให้ว่าในช่วงเวลาบางมันจะมีบางอย่างบางเหตุการณ์ที่เจมันไม่สามารถคำนวณได้ไป ทำนายได้ไปถึงเนี่ยคนที่ทำนายก็คือจะเป็นคาเนเชียนค่ะแต่ว่ากีดิมเองเนี่ยถ้าใครอ่านศาสตร์เวทมนต์ดีจริงๆอ่ะศาสตร์เวทมนต์ทั้ง6ศาสตร์ของ WITCHOAR เนี่ยจะมีอยู่3ศาสตร์ที่เกี่ยวกับการทำนายแต่พี่แค่ไม่ได้เขียนโชว์ใน
อืม
WITCHOAR ก็คือ1อันฮาคิม
อืม
2คือคอนโดอุดแน่นอนและ3คือ necromancy ค่ะ
อ๋อ
จริงๆแล้วคนที่ฝึก necromancy ก็มีความสามารถในการทำนายแต่มันมีความสามารถที่จำเพาะมันต้องมีเหตุผลมันต้องมีเงื่อนไขอยู่
อืม
นั่นหมายความว่าองค์รวมแล้วการที่เจคนก่อนมันคิดจะสละตัวเองแล้วดื่มน้ำชา ดื่มน้ำหยดน้ำแห่งการดาบกจนลืมทุกอย่างเนี่ยมันก็ได้เตรียมพร้อมไว้แล้วว่า ใครเรียน1 2 3 4จะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเพื่อปกป้องอีเจคนนี้ที่ดูซึมๆที่ดูไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรง่วงๆอะไรเงี้ย
อ่า ง่วงๆดูมึน
ใช่เลยประมาณนี้ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบก็คือ ทั้ง กระบวนการในการที่กีโมริสโตนจะโตนตอนไหนเมื่อไหร่โผล่มาตอนไหนเนี่ยคนตัวจัดสำคัญอ่ะคือกีดิมเป็นคนถือกีโมริสโตนส่วนช่วงเวลาในการปรากฏตัว
ๆจะรู้ว่าใช้กิบริเซนตอนไหน เริ่มจาก
ก็มีการช่วยกันทำนายทั้ง3คนทั้งเจแล้วคาเนเชียแล้วก็กีดิมแต่รายละเอียดทั้งหมดนี้ค่อยไปอ่าน
อ๋อ ไอ The Journey of Jay Scot
เจ สกอตนะคะทุกคนคือมัน
เล่มสามและเล่มต่อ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 ไป
ใช่ประมาณนี้โอเคขอบคุณค่ะ อัปเดตช่องทางการติดตามงานผลงานของพี่นะคะอันดับ1คือ Facebook Page นะคะ Facebook Page เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไลน์แล้วนะคะต้องกด follow นะคะหรือกด be supporter ให้พี่นะคะก็จะได้รู้ข่าวสารมากมายนะคะอันดับที่2คือ YouTube Channel ค่ะ YouTube Channel เนี่ยคือ World of Kalthida เหมือนกันก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าจะได้อัปเดตทุกครั้งที่มีคลิปใหม่หรือมี Community Post ใหม่ๆใน Facebook เนาะแล้วก็ใน YouTube เนาะสุดท้ายนะคะคือ IG ตัวใหม่เลยค่ะพี่จะโพสต์ภาพเกี่ยวกับนิยายต่างๆที่เราเคยเขียนใครอ่านแล้วก็เลยมาแชร์ความรู้สึกกันนะคะซึ่ง IG เนี่ยเป็น follow เนาะชื่อเหมือนกันเลยคือ World of Kalthida นะคะทั้ง3ช่องทางอย่าลืมกดทั้ง3ช่องทางเลยเพราะว่าปัจจุบันนี้บางช่องทางมีการลดการเข้าถึงทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยติดตามข่าวสารได้ไม่ทั่วถึงแล้วก็อาจจะพลาดโอกาสอย่างเช่นโหวตหน้าปกเอยหรือของพรีเมียมพิเศษเอยนะคะ หรือการติดตามว่าพี่ไปออกอีเวนท์ที่ไหนอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยขอทุกคนกดทั้ง3ช่องทางเลยนะคะแล้วเจอกันค่ะ